ตอนที่ 184 ของดีควรค่าแก่การลงทุน เมล็ดสนปากอ้านี้มีเพียงหมู่บ้านฉือลีโกเท่านั้นที่ทำได้แต่ละรสชาติก็เป็นสูตรเฉพาะต่อไปจะมีลูกค้ามากกว่าเดิมที่มาสั่งซื้อกับทางหมู่บ้านพอลองคำนวณแล้วแค่รายได้จากเมล็ดสนปากอ้าแต่ละบ้านก็มีเงินประมาณ 50-60 ตำลึงต่อปี ถ้าปล่อยให้สูตรหลุดออกไปเมล็ดสนปากอ้าของหมู่บ้านฉือลีโกก็จะมีคู่แข่งอันแข็งแกร่งเมื่อเมล็ดสนขายไม่ออกคนทั้งหมู่บ้านก็จะสูญเสียรายได้ก้อนโต ปีละ 50-60 ตำลึงหากผ่านไป 10 ปีก็เปลี่ยนเป็น 500600 ตำลึงถ้า 20 ปี 30 ปี หรือแม้แต่ 100 ปีต่อจากนี้ลูกหลานชาวฉือลีโกจะมีความชำนาญในด้านนี้ขอแค่อย่าถูกครอบงำด้วยผลประโยชน์ไม่กี่ร้อยตำลึงแล้วทำให้ดวงตามืดบอด ดังนั้นต้องมองการไกลเข้าไว้ ภายใต้ความหวังแสนสดใสที่หลินเว่ยเว่ยสร้างขึ้นมาทุกคนทำเหมือนเห็นหมู่บ้านฉือหลี่โกกลายเป็นหมู่บ้านร่ำรวยที่สุดในเมืองจงโจวหรือแม้แต่ทั่วแดนเหนืออาแห่งนี้ไม่ว่าใครในหมู่บ้านก็สามารถกินอิ่มมีเสื้อผ้าใส่อย่างอบอุ่นอยากกินเนื้อก็กินอยากตัดเสื้อผ้าชุดใหม่ก็ตัดในหมู่บ้านไม่ไร้ชายโสดเพราะสตรีจากหมู่บ้านอื่นล้วนแย่งกันมาแต่งงานกับเด็กหนุ่มในฉือหลี่โก คนโง่เท่านั้นที่จะทำเพื่อผลประโยชน์อันน้อยนิดและทำลายอนาคตแสนสดใสเพราะนี่ถือเป็นผลประโยชน์ของลูกหลานสืบไป พ่อค้าแสวงหาเพียงผลกำไรผ่านไปไม่นานก็มีพ่อค้าหน้าเลือดมาหาคนงานหญิงในโรงงานแปรรูปโดยเสนอราคาจาก100เป็น500ตำลึงเพื่อซื้อสูตรเมล็ดสนปากอ้า500ตำลึงถ้าไม่ใช่เพราะหลินเว่ยเว่ยสร้างแปนกล้องเอาไว้ล่วงหน้าโดยการสร้างภาพขนมปังไส้เนื้อแสนหอมกรุ่นไว้ให้คนทั้งหมู่บ้านคนงานหญิงผู้นี้ก็อาจหวั่นไหวตอนที่พ่อค้าเสนอราคามา นางพยายามรักษารอยยิ้มแสนเย็นชาไว้ตลอดและใช้สายตาดูแคลนมองอีกฝ่าย500ตำลึงเช่นนั้นหรือก็แค่รายได้10 ปีของบ้านข้าเท่านั้นเจ้าด่าใครอยู่คิดว่าข้าโง่หรือไร นางไม่เพียงไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยทว่ายังให้บุตรไปตามผู้ใหญ่บ้านมาด้วย เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้ยินว่าพ่อค้าหน้าเลือดต้องการตัดช่องทางทำมาหากินของฉือลีโกเขาจะทนนิ่งเฉยได้อย่างไรทันใดนั้นผู้ใหญ่บ้านก็พาชายฉกรรจ์ทั้งหมู่บ้านเข้าปิดล้อมพ่อค้าหน้าเลือดเอาไว้หลังทุบตีได้ยกหนึ่งแล้วก็โยนอีกฝ่ายออกไปจากฉือลีโก หลังจากนั้นตามทางแยกต่างๆที่ใช้เข้ามายังหมู่บ้านก็มีคนเดินลาดตระเวนตลอดเวลาและมีการตั้งเวรยามขึ้นขอเพียงเห็นคนแปลกหน้าก็จะถูกดึงเข้ามาสอบถามทั้งหมดแม้แต่ชาวบ้านที่มาเยี่ยมญาติก็ไม่ถูกปล่อยเข้าไปโดยง่ายเพราะอาจถูกคนอื่นซื้อตัวได้เสมอ ชาวบ้านฉือลีโกล้วนเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันคนในหมู่บ้านสามัคคีกันอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนเข้มงวดจนไร้ช่องโหว่แต่ละคนเชื่อมั่นว่าการรักษาสูตรลับคือการรักษาความอยู่รอดของฉือลีโกข้างนอกมีผู้ประสบภัยแล้งนับไม่ถ้วนที่อดตายผู้คนนับไม่ถ้วนต้องขายบุตรหลานเพื่อรักษาชีวิต ดังนั้นถ้าขายสูตรลับออกไปชีวิตในวันนี้ของคนเหล่านั้นก็จะกลายเป็นชีวิตในวันพรุ่งนี้ของฉือลีโก วันรุ่งขึ้นหลินเว่ยเว่ยยกสินค้าขึ้นเกวียนเทียมล่อเพื่อเตรียมเดินทางไปที่เขตเริ่นอันทันใดนั้นนางก็สัมผัสได้ถึงการโดนกระตุกชายเสื้อ นางจึงก้มมองอ้อที่แท้ก็เจ้าหนูน้อยเป็นคนดึง แม้เมื่อวานพี่รองจะบอกว่าแค่หยอกเล่นแต่เจ้าหนูน้อยยังกลัวว่าพี่รองจะทอดทิ้งตนแล้วไปอยู่ในเขตเพียงลำพังเมื่อเห็นดวงตาของพี่สาวเต็มไปด้วยความสงสัยเจ้าหนูน้อยจึงกล่าวอย่างเอียงอายว่าพี่รองท่านกลับมาเร็วๆนะ หลินเว่ยเว่ยหัวเราะขึ้นมาทันที นางย่อตัวลงแล้วอุ้มเจ้าหนูน้อยขึ้นไปบนเกวียนเทียมล่อพลางพูดกับซัวถัวว่าไปเถิด เจ้าหนูน้อยดีใจมากไม่ได้เข้าเขตเริ่นอันกับพี่รองนานมากแล้วแต่ว่าถ้าเขาไปแล้วกระต่ายไก่และแพะในบ้านจะทำเช่นไร เขาเห็นเสี่ยวร่างถือตะกร้าเดินเข้ามาดวงตาจึงเป็นประกายทันทีเสี่ยวร่างเจ้าไปเกี่ยวหญ้ากับพวกวังตงเฉียงนะกลับมาแล้วข้าจะจดบันทึกงานของพวกเขาเอง เจ้าหนูน้อยเห็นสมุดบัญชีของพี่สาวจึงเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมาเขาใช้กระดาษด้านหลังที่พี่สามใช้คัดลายมือมาวาดตารางโดยใช้รูปร่างต่างๆแทนสหายของตนแล้วจดจำนวนหญ้ากระต่ายที่อีกฝ่ายเกี่ยวลงไปเมื่อครบ10 ครั้งก็จะสามารถแลกไก่ได้1ขาหรือหมูตุ๋นน้ำแดง2ชิ้นหรือเป็นพวกเนื้อกระต่ายอะไรทำนองนั้น หลินเว่ยเว่ยยิ้มพลางส่ายหน้าเจ้าก็ตระหนี่เกินไปตั้ง10 ครั้งถึงจะแลกเนื้อได้แม้แต่สหายตัวน้อยก็ถูกเจ้าเล่นเล่ใส่พวกเขายังไม่ปริปากเถียงอีกด้วย เจ้าหนูน้อยเอ่ยอย่างมีความสุขสิ่งใดเรียกว่าข้าเล่นเล่ข้าไม่ได้เล่นเล่เสียหน่อยข้าให้ของตอบแทนแล้วนี่วังตงเฉียงชอบกินหมูตุ๋นน้ำแดงที่สุดเขาทำเกือบครบ10 ครั้งแล้วพี่รองวันนี้พวกเราซื้อหมูกลับมาทำหมูตุ๋นน้ำแดงดีหรือไม่ เป็นเจ้ามากกว่าที่อยากกินหมูตุ๋นน้ำแดงหลินเว่ยเว่ยบีบจมูกน้องสี่ เจ้าหนูน้อยหัวเราะอย่างมีความสุขจะโทษว่าข้าตะกละไม่ได้หรอก เพราะพี่รองทำอาหารอร่อยเกินไปต่างหากข้ากินจนจะอ้วนแล้วนะ หลินเว่ยเว่ยกล่าวพร้อมรอยยิ้มเจ้าเกี่ยวหญ้าให้กระต่ายทุกวันเหนื่อยหรือไม่ประเดี๋ยวก็จะมีกระต่ายออกมาอีกครอกแล้วเจ้าจะมีเงินเพิ่มอีกด้วยตัวเจ้าไม่ต้องไปเกี่ยวหญ้าเองหรอก เจ้ารับซื้อหญ้า1ตะกร้าจากพวกเด็กในหมู่บ้านเป็นเงิน1อีแปะก็ได้ แต่พวกเขาอยากได้เนื้อมากกว่าสหายที่เล่นกับเจ้าหนูน้อยล้วนมีอายุไม่มากทั้งนั้นสำหรับเด็กน้อยที่ไม่สามารถขึ้นเขาไปเก็บของป่าหรือผลไม้ป่าได้ย่อมไม่คิดเรื่องเงินทอง เด็กในสมัยนี้โลภอยากกินเนื้อที่สุดยิ่งไปกว่านั้นคือเนื้อที่บ้านตระกูลหลินทำบ้านอื่นยังทำรสชาตินี้ไม่ได้ด้วย หลังฤดูใบไม้ร่วงแล้วอากาศก็จะหนาวขึ้นทุกวัน ดังนั้นจ่ายเงินซื้อหญ้าให้กระต่ายพวกมันก็จะผ่านฤดูหนาวไปได้อาศัยแค่สหายตัวน้อยๆของเจ้าอย่างมากสุดก็พอให้กระต่ายกินไปวันต่อวัน ดังนั้นเจ้าสามารถรับซื้อหญ้าจากพวกเด็กที่โตกว่าหน่อยได้เวลาไปเก็บผลไม้ป่าพวกเขาก็สามารถเกี่ยวหญ้ากลับมาสักตะกร้าพร้อมกันเลยหลินเว่ยเว่ยชี้แนะ เจ้าหนูน้อยพยักหน้าถ้าเช่นนั้นก็จะรับซื้อไว้มากเกินไปไม่ได้พี่รองท่านไม่ได้บอกว่าจะจัดการกระต่ายให้หมดก่อนเข้าฤดูหนาวหรอกหรือ ได้ถ้าเช่นนั้นเจ้าตัดสินใจเองเถิดหลินเว่ยเว่ยจงใจให้เขาฝึกคิดเองสำหรับข้อกระต่ายของเขาแล้วนางออกคำสั่งน้อยมากเพียงออกความคิดเห็นในเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น เจ้าหนูน้อยคำนวณในใจเขาจะแอบไปบอกพี่ชายพี่สาวที่ตนชื่นชอบเงียบๆสำหรับหลิวเสี่ยวอิงที่เขาไม่ชอบหน้าก็ไม่ควรรับซื้อแม้แต่ผลไม้ป่าของอีกฝ่ายด้วยซ้ำระหว่างทางซัวถัวก็ใจเต้นแรงตลอดเพราะกลัวว่าจะเจอชาวบ้านที่มาก่อความวุ่นวายอีกแต่บางทีอาจเพราะเมื่อวานเพิ่งจัดการโจรกลุ่มนั้นไปการเดินทางครั้งนี้จึงไม่เจอสิ่งที่ทำให้ต้องกังวล เมื่อมาถึงเขตเริ่นอันซัวถัวก็ต่อแถวยื่นเงินค่าผ่านทางแล้วขับเกวียนเทียมล่อมาที่ร้านขายขนมและผลไม้อบหนิงจี้ ส่วนหลินเว่ยเว่ยก็พาเจ้าหนูน้อยมาที่ท่าเรือ นางหนูรองเจ้ามาได้เสียทีเมื่อหลิวเว่ยจือที่กำลังสนทนากับผู้อื่นอยู่ได้เห็นหน้านางเขาก็รีบเดินเข้ามาต้อนรับทันที ช่วง2 วันนี้มีคนอยากเช่าโกดังบ้างหรือไม่หลินเว่ยเว่ยถามขณะยื่นของกินที่ห่อมาด้วยให้เขา หลิวเว่ยจือตอบข้ากำลังอยากคุยเรื่องนี้กับเจ้าพอดีโกดังของเรามีคนเข้ามาถามไม่น้อยเลยทว่าพอได้ยินเรื่องค่าเช่าแล้วก็ถอยออกไปหมดเช่นนั้นเจ้าไปคุยกับเจ้านายให้ลดราคาลงมาหน่อยดีหรือไม่ ท่านรู้จักคำพูดที่ว่าของดีควรค่าแก่การลงทุนหรือไม่ ผู้ที่คิดว่าราคาแพงไม่ยอมเช่าส่วนใหญ่เป็นพ่อค้ารายย่อยที่ไม่มีกำลังจ่ายถ้าปล่อยให้พวกเขาเช่าเราก็อาจดูแลได้ไม่ง่ายเพราะแต่ละห้องเก็บสินค้าคนละชนิดท่าเรือเขตเริ่นอันของพวกเราถือเป็นเส้นทางหลักในการขนส่งทางน้ำซึ่งเชื่อมระหว่างตะวันออกและตะวันตกเรายังต้องกังวลว่าจะไม่มีลูกค้ารายใหญ่อีกหรือ ใจร้อนไปจะไม่ได้กินเต้าหู้ร้อนๆต้องอดทนหน่อยสิผู้ดูแลหลิวหลินเว่ยเว่ยกล่าวด้วยน้ำเสียงสบายพร้อมรอยยิ้มราวกับมีแผนอยู่ในใจแล้ว